สวัสดีครับพี่น้องครับ ชบกับช่องบาส ลําเพลิน Official ครับมื้อนี้สิพาพี่น้องไปเมือง สถานที่จัดงาน มื้อเปิดวงครับนี่
มั่ว ตัวก็บ่ถือ ต้องสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมกับที่มาหาขอยืมเงิน
บ่แม่น
โอเค
บอกไปอีกละ
มั่ว อ่านอย่างนี้มั่ว
สิพาไปเมืองหม่องเปิดฤดูกาลมื้ออื่นครับมื้ออื่นครับพี่น้องมื้ออื่นนะครับมื้ออื่น
อู้ มองเก้ามองเก้า
เออก็หม่องเก่าหั่นล่ะแต่ว่าก็เว้าให้มันตกใจเนาะ
อ๋อ
ตื่นเต้ว
เฮ้ยตลกบุก
อืมต้นบักบก
มีหน่วยบ่วะ
มีต้นบักเพิ่มบ่
ต้นบกนี่ต้นบักท่านนี่ต้นบักท่านอุ้ยง่วงง่วงง่วงกินเนี่ย
หนึ่งงัวหน่อย
อุ้ยง่วงเอาใส่รถเร็วๆจอด
<laughs>
จอด เอาขึ้นรถ
เออ
วีเร็วๆนี่
ถึงอย่างดอกอ้วนอัวแห้งให้
สื่อแพมเพิร์สเนี่ยมันใส่
อ่ะ
กระซัง
ย่านย่านมันเหี่ยวใส่ใส่ที่นอน
กระซัง กระซัง
ที่เงี้ยงถ้าเบิ่งเด้อไปสิพาไปเมืองเจ้าผู้เจ้าไปเมือง
โอ้ยบักยมโอ้ยบักขาม โอ้ยเหือน
อืมเอาทวงไปเห็นเบิด
กระซัง
อันนี้รถข้างหน้ารถแล้ว
รถไม่สุภาพ
เอาเครื่องหัวจัก
หูแล้ว
เต
จื้อทะเบียนใดนั่น หกสองแปดเก้าคิดว่านะ
เตโอ้มีคิดว่าพร้อม
เอ่ออิหยังนั่น
แทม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 โอ้ว้าวตั้งแล้วพี่น้องตั้งแล้ว
แซด พี พี เอชพี
มีเวทีเสด็จแบนพร้อม เดี๋ยวเขามองเลยเนาะ
นี่เด้ ไม่เห็นติ อื้อลงทุนคักเราทั้งถ่ายคลิปทั้งอันนี้
เรียกเขาได้ป่ะเนี่ยบ่ได้
แล้วก็ว่าได้
อันตราย
ฝนตกเนาะเขาจะว่าสิจอดแล้วก็ลงไปถ่าย เออร้านตำบักหุ่งปิดสิบมื้อเพิ่งเปิดมื้อนี้
อ๋อเขาทั้งพุ่น
ใช่
ใส่มือทั้งพุ่น โอ้ไม่ค่ะพ่อขายเขาเจ้าก็มาเตรียม
หมึกย่างสดว่าซั่น
คือแบบว่าเออผมมาแล้วนะครับเอียงประมาณนี้นะ
อืม
ก่อยมาจองที่แล้วนะเออโอ้พื้นที่
เออเขาจะมาหากินก๋วยเตี๋ยวกัน
พื้นที่ครับ พร้อมจัดงานวันนี้นะครับ สะเดิดแบนเออ
ไปไทยก่อนเลยมื้ออื่นสิไทย
สะเดิดแบน
วันนี้ว่านะ
เวทีสาวน้อย
เออ
เมื่อเมื่อเมื่อนี้กะ สิอยู่ที่ โดมซะก่อนครับซ้อมใหญ่มื้อนี้ซ้อมใหญ่ที่โดม
มันขึ้นเลิกจังโมง
เมื่อคืนเลิกตีห้า เกือบสี่สิบกว่านาทีครับ
เอายาที่หาเถอะ
ตีห้าแล้ว
สิสิหายังตะเวนจนขึ้นแล้วหกโมงพุ่นกว่าสิได้นอน
ทันหมู่บ่ข่อยทันหมู่บ่นี่
ว่าท่านมีไผมาถ่ายดอก
นั่นเด้เสื้อชมพูมันผู้ใดนะ
เออเป็นหยังดอกลงมาถ่ายโหลดถ่ายไปโหลดมีคนเบิ่งคือเก่า มันมีคนเบิ่งเอามาให้หนูลงก็ได้ไหม
ตัวไหนเนาะอ๋อกล่องมา
เอาไปถ่ายให้แหน่ หัวหลุด
รถ สวัสดีครับพี่น้องครับ
ไป
เปิดเปิดกุญแจรถเปิดออกรถให้เนี่ย
อุ้ยนั่นแหละเอาไปไปไทย
เอา
ไป
นี่ก็พบกับช่องน้องเบียร์นะครับ ลำเพลิน Official ฮอดแล้วครับพี่น้องครับตอนนี้อยู่ที่สนาม กีฬากลางบ้านแพงครับ พบกันแน่นอนวันที่ยี่สิบสามมื้ออื่นครับเปิดวง นี่บอสโจเตรียมพร้อมพร้อมครับ ปีนี้ หมอลำเพลินไอดอลโชว์ นะครับ รูปแบบการแสดงแบบใหม่ สุด แดนเซอร์แบบใหม่แสงสีเสียงแบบใหม่ นะครับ ตู้ลำโพงแบบใหม่ นักร้องใหม่ก็หลายเออ อันนี้ก็เป็นของเสดิร์ดแบนด์นะครับ มันได้เครื่องเสียงทางไหนมานี่ มาร์เกอร์ซาว นี่ครับพี่น้องครับ โอ้หลายหลายหลาย อันนี้เพิ่นเป็นเวทีแบบมีกังห่มเนาะอืม บ่ย้านฝน นะครับ โอ้ยบรรยากาศดีครับพี่น้อง เอ้ารถติดลมติหรือยังไงคือเป็นหยังเอียงๆ <laughs> นี่พี่น้องเออเอา สุดยอดสุดยอดจริงๆ ฝั่งนี้ก็สิเป็นไฟอันนี้ก็เป็นเวทีนะครับอันนี้ก็จะเป็นไฟ เป็นไฟอันนี้ก็เป็นเวทีนะครับ โอ้ บ่ใช่เครื่องปั่นสองอันสามอันพุ่นติ คือหลายแท้ เสด็จแบนอยู่ฝั่งนี้เนาะเสด็จแบน นะครับวงใหญ่ก็สิอยู่หม้องนี้อ้าวนี่ วงใหญ่ก็อยู่ตรงนี้นะครับ พื้นที่กว้างขวางครับพี่น้อง รถแห่ก็ มื้อนี้วันอาทิตย์ซ้อมรถแห่ว่าซั่น เออ จะซ้อมรถแห่นะครับ สองหน่วย เสด็จแบนอีกสาวน้อยวงใหญ่อีกครับโอ้ ครบวงจรครบทุกรูปแบบ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง อาเชิญชวนพี่น้องครับวันที่ยี่สิบสามพรุ่งนี้ครับ เอ่อผู้ใดบ่ติดธุระหรืออยากดูความอลังการความแปลกใหม่นะครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับมื้ออื่นมาพิสูจน์กันครับ เริ่มจากเวลาสิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปครับจนฮอด เจ็ดโมงเช้า สอดแจ้งไปเลยพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับก็มีโอกาสได้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ เวทีเสดิร์ดแบนด์นะครับ เอ สุดยอดดีพี่น้อง คิดแล้วทำครับบอสโจสุดยอดมาก เออเมเกอร์ซาวมหาสารคามหรือเปล่า หรือมาจากทางใด เอาพี่น้องครับ อ่ะเดี๋ยวพาพี่น้องไปเมือง โอ้ทางมันก็เป็นสร้างไฟ โอ้ อันนี้มีผู้ใดมาถ่ายไปเนาะนี่เนาะ พ่อค้าแม่ขายก็หลายล่ะพี่น้องเต็ม นะครับ เออทางมันก็ขึ้นไฟแล้ว แฟนคลับ เอฟ ซี จอง บางไอ้ไปทำรีสอร์ทแถวๆใกล้ๆนี่ก็มันเต็มหมดแล้วบ่ นะครับผู้ที่มาจากทางไกลแน่นะครับ จองรีสอร์ทเต็มหมดแล้ว โอ้เปิดปิดวงตอนนั้นเนาะพี่น้องเต็มนี่เลย จนตกใจเนาะป๊าดคนคือหลายแฮงแต่ หลายคักหลายเนี่ยอันนี้เป็นไฟนะครับทางนี้เป็นไฟ นี่พี่น้อง ทางนี้ อันนี้เป็นไฟประดับงานกาชาดนี่ นี่ เออเป็นไฟประดับเพื่องานกาชาด เออ คล้ายๆก็ว่าเอางานกาชาดมาไว้นี่เลยนะบอสโจ ยอดมาก บ่ธรรมดาพี่น้องบ่ธรรมดา ความคิดผู้นำนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ครับช่องบาส ลำเพลิน Official พี่น้องครับ ขออนุญาตลงคลิปเด้อของผมเด้อ เออ อ่ะพ้อกันคลิปต่อไปครับมื้อนี้มีโอกาสได้มาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ก่อนจะไปกินข้าวแล้วก็มากลับมาซ้อมเอ้าอันนี้เวทีเสด็จแบนนะครับ เสด็จแบนโอเคครับพี่น้องครับพ้อกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ